อยู่สนามบินนั่งรอขึ้นเครื่อง ก็ ซื้ออาหารเช้ามากินรองท้องก่อน ก็ บินมาถึงนิวออร์ลีนแล้ว แล้วก็รถ ตู้ก็มารับจากสนามบินเพื่อไปที่ท่าเรือ อตอนนี้เห็น เรือ อยู่ไกลๆ เป็นลำที่เราจะต้องไปลง ทำงานคราวนี้ เป็นเรือที่ ลำเล็กแล้วก็เก่ามากด้วย จุคนได้ทั้งหมด หกสิบสอง คน ตอนนี้ก็เรือก็ยังอยู่ที่ฝั่งอยู่นะ เพราะว่าเขายังซ่อม ตัว generator เครื่องปั่นไฟไม่เสร็จ ก็ เนี่ยนะ คาดว่าจะต้องอยู่ประมาณ ถึง สองสาม วัน ถึงจะได้ออกไปทำงาน ห้องจิมนะ เล็กนิดเดียว แต่ก็ ยังมีให้สำหรับคนที่จะออกกำลังกาย ก็เดินจากห้องจิมแล้วย้อนกลับมา อีกทางหนึ่งก็จะมาเจอห้อง นอนของเราที่เราได้สำหรับคราวนี้ อันนี้เป็นห้องนอนซึ่ง อันนี้ต้องอยู่ด้วยกันสองคนกับเพื่อน ที่มาด้วยจากที่ทำงานเดียวกัน เอ่อ เรือลำนี้มันเก่าไง ดู ดูห้องนอนเนี่ย เอ่อ อันเนี้ยนะ สองเตียง แต่ชั้นแบบ เรือเก่ามากอะ ส่วนอันนี้ก็ เป็นตู้เสื้อผ้า คนละตู้ ส่วนอันนี้ก็เป็นห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ซึ่ง เราจะต้องแชร์กัน สำหรับอีกห้องหนึ่ง อันนี้ หลังจากปูเตียงเสร็จแล้ว ปูเอง อันนี้ก็เอาผ้าปูเตียงเนี่ย มันทำเป็นม่านเพื่อให้มีเป็นความส่วนตัวนิดหน่อย อันนี้ก็เป็นมุมมองจาก เอ่อ นอนอยู่บนเตียง เช่นเคย อันนี้ก็จะเป็นตัว อาร์ โอ วี หรือเป็นหุ่นยนต์ที่เราจะต้องเอาอุปกรณ์ของเราขึ้นมาติดตั้งแล้วไปสแกนเลเซอร์ใต้น้ำ
I figured it would be because we had just done a bunch of projects with you, and then we got that project to do.
ส่วนหนึ่งของอุปกรณ์ที่เราติดตั้งไปในตัวหุ่นยนต์ และนี่ก็เป็นส่วนที่ติดข้างบน กลางทะเล อากาศดีไม่มีปัญหาไม่เจอทอร์เนโด ไม่เหมือนที่ฮิวสตันที่บ้านโดนทอร์เนโดหนักเลย อันนี้ตัวหุ่นยนต์กำลังขึ้นกลับมาจากน้ำแล้วก็จะลงจอด ที่เห็นข้างๆนี้เป็นเรือขุดเจาะที่อยู่ในงานที่อยู่ในละแวกเดียวกัน อันนี้คือห้อง control room ที่เราจะเข้ามานั่งในนี้ แล้วก็เวลาเราสแกนงาน เราก็จะดูจากจอ ตอนนี้เราก็เริ่มงานกันแล้ว แล้วก็สแกนงาน ได้ออกมาเป็นอย่างที่เห็นนะคะบรรยากาศตอนกลางคืนกลางทะเล อันนี้เป็นบันไดที่เราเดินลงจากห้องที่เราทำงานเพื่อที่จะลงไปห้องกินข้าวนะคะ ก็จะชั้นสามจะลงไปชั้นหนึ่งชั้นล่างสุด เวียนหัวกันไหม <laughs> ถึงแล้วประตูสำหรับเข้าห้องอาหาร อันนี้ก็เป็นห้องอาหารสำหรับคนนั่งทานอาหาร อันนี้เป็นหน้าต่างที่เราจะไปตักอาหาร และห้องนี้ก็จะเป็นห้องเรียกว่า lounge สำหรับคนมานั่งพักผ่อนดู ทีวี อะไรก็แล้วแต่เพราะมันมีโซฟาให้นั่งสบายๆ แต่ก็จะรกๆหน่อยเพราะว่าคนทิ้งของเอาไว้กันเต็มเลย วันนี้อีกหนึ่งวันที่ บรรยากาศข้างนอกแจ่มใส และนั่นมองเห็นไกลๆคือแท่นขุดเจาะ หรือเขาเรียกว่า แพลตฟอร์มหรือ Drill Center อันนั้นที่มีคนนอนอยู่ในนั้นทำงานอยู่บนนั้น และถัดไปข้างๆก็จะมีเรือขุดเจาะอยู่ใกล้ๆกัน อ่ะ และนี่ก็อีกช่วงหนึ่งคือช่วงเวลากลางคืน ที่เราจะเห็นดวงจันทร์แล้วก็ แท่นขุดเจาะที่เราเห็นเมื่อกลางวันนี้ กับเรือ ขุดเจาะที่อยู่ใกล้ๆกัน อ่ะ นี่ก็มาดูอาหารบ้าง อาหารแต่ละมื้อว่ามีอะไรกันบ้าง มี ข้าว แล้วก็มีไก่ บ้าง ทุกมื้อจะมีไก่ แล้วก็มีเนื้อ มี มีอยู่แค่นี้แหละฮะ ประมาณนี้ อาหารฝรั่ง อันนี้ก็เป็น ที่กินกินนะฮะ ก็ถ่ายรูปเอาไว้ ให้ดูว่าแต่ละมื้อกินอะไรบ้าง ก็ กินได้ พอกินได้ แต่ไม่ค่อยอร่อย อันนี้เป็นห้องข้างบนนะ ห้องที่กัปตันเรือทำงาน ส่วนห้องนี้จะเป็นห้องที่พวกเราจะมานั่ง อยู่ในห้องนี้เพื่อรอทำงาน ทำงานมาหลายวันแล้วตอนนี้ก็เสร็จแล้วตอนนี้เรือกำลังจะแล่นกลับเข้าฝั่งแล้วฮะ และนั่นก็คือคอนเทนเนอร์ที่เราจะต้อง แพ็คอุปกรณ์ของเราทุกอย่างใส่กลับคืนคอนเทนเนอร์เพื่อกลับเข้าฝั่ง เรือจะถึงฝั่งแล้วฮะ ดูข้างๆมีปลาโลมาสองตัวว่ายน้ำข้างๆ ถึงท่าเรือละก็รอที่จะจอดเทียบท่า ตอนนี้ก็ใช้เครนเพื่อมายกอุปกรณ์ของเราจากชั้นที่เราทำงานลงไปชั้นที่เราเอ่อเป็นคอนเทนเนอร์เพื่อที่จะใส่อุปกรณ์คืนไปในคอนเทนเนอร์นะฮะ นี่คือวิธีการยกของจากชั้นบนลงไปชั้นล่าง แล้วก็จะวางไว้ตรงหน้าคอนเทนเนอร์เราเลย รวบรัดมาที่สนามบินที่นิวออร์ลีนเลยฮะ ได้เวลากลับบ้านแล้ว ดีใจสุดๆจะถึงฮิวสตันแล้ว เครื่องบินกำลังจะลงจอดแล้ว